คั่วข้าวคั่วนะคะ คั่วข้าวคั่วแบบอันคนเฒ่า สมัยโบราณ เฮาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ไป ก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะแต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆมีประโยชน์อยู่เด้ล่ะเนี่ยมันไม่มีเสียงดังรบกวนเราเพื่อนๆจ๋ายายละเอียดสิมาพา คั่วข้าวคั่วด้วยค่ะเด้อ ได้กุ้งนะคะจะใส่จอมกุ้งด้วยค่ะเด้อ ขอเวลายายแป๊บนึงนะคะ ไป ก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะแต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆมีประโยชน์อยู่เด้ล่ะเนี่ยมันไม่มีเสียงดังรบกวนเรา เวลาสิขัวเขาขัวเขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอันเวลาอีเมเพิ่นอันสิขัวจังสีเพิ่นก็เอิ้นว่าอีนาง ขอเวลายายแป๊บนึงนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮาเอาการกล้วยคั่วนะคะเพื่อนๆ อัน จักว่าเราบ่แม่นตะบ่มี แต่กำลังคั่วข้าวคั่วอยู่นะคะ เดี๋ยวคั่วข้าวคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหานะคะ อันยายทำคลิปคั่วข้าวคั่วอยู่จ้าน้องทิพย์จ้า แป๊บหนึ่งนะคะ ยายกำลังทำคลิปคั่วที่ตะหลิวหรือว่าจะเราบ่มีทัพพี่กับบ่หูแต่ว่า คนเฒ่าโบราณเพิ่นสิบ่เอาตะหลิวเพิ่นสิบ่เอาหยังได้เพิ่นเอาก้านกล้วย เพิ่นสิเอาก้านกล้วย ขัวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นตะหลิวถ้าเป็นอันนี้มันก็ นี่เห็นบ่ ดังบ่พี่น้องว่ามันดังบ่ <laughs> เอาตะหลิวขัว มันเสียงดัง มันเข็ดแขวบ่พี่น้อง จะว่าคือข่อยบ่ <laughs> เฮาขัวกับ ก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะก้านตองเฮานี่ละ ก็คั่วอยู่จ้า <laughs> หลานสาวโทรมาจ้าหลานสาวในเรียวนี่แหละ โทรหา เกิดสิมีปัญหาอย่างจักอย่างนี่แหละก็เลยโทรหา อ้าวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าอันยายละเอียดสิขัวข้าวขัวให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้ใส่จอมกุ้งนะคะเพื่อนๆอ้าวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าอันยายละเอียดสิขัวข้าวขัวให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้ใส่จอมกุ้งนะคะเพื่อนๆก็คั่วอยู่จ้า <laughs> หลานสาวโทรมาจ้าหลานสาวในเรียวนี่แหละ โทรหา เกิดสิมีปัญหาอย่างจักอย่างนี่แหละก็เลยโทรหาถ้าเป็นตะหลิวถ้าเป็นอันนี้มันก็ นี่เห็นบ่ ดังบ่พี่น้องว่ามันดังบ่ <laughs> เพื่อนๆจ๋า ยายละเอียดสิมาพาคั่วข้าวคั่วด้วยค่ะเด้อ ได้กุ้งนะคะ จะใส่จ่อมกุ้งด้วยค่ะเด้อ จะเอาก้านกล้วยคั่วนะคะ เพื่อนๆ อันจักว่าเราบ่มีตะหลิว หรือว่าจะเราบ่มีทัพพีก็บ่ฮู้ แต่ว่าคนเฒ่าโบราณเฮาคั่วกับก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะ ก้านตอง ก้านตองเฮานี่ละ ไปตัดอันก้านกล้วยมาให้แม่นี่ <laughs> สิคั่วข้าวคั่วเพิ่นว่า ก็เลยก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มีประโยชน์อยู่เด้ล่ะเนี่ย มันไม่มีเสียงดังรบกวนเรา จะว่าคือข่อยบ่ คือข่อยบ่ เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า เฮาคั่วกับก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะ ก้านตอง ก้านตองเฮานี่ละ ไปตัดอันก้านกล้วยมาให้แม่นี่ <laughs> สิคั่วข้าวคั่วเพิ่นว่า ก็เลยแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า ถ้าเป็นตะหลิว ถ้าเป็นอันนี้มันก็ นี่ เห็นบ่ ดังบ่ พี่น้องว่ามันดังบ่ <laughs> หายายเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะเอามาเอากำลังใจกับยายใช่ไหม จะมาขอกำลังใจกับยายใช่ไหม ตอนนี้ยายกำลังคั่วข้าวคั่วอยู่ด้วยจ้า ไอ้ก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มีประโยชน์อยู่เด้ล่ะเนี่ย มันไม่มีเสียงดังรบกวนเรา ได้เฮ็ดตามอันคนเฒ่าคนโบราณแต่ก่อนเราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ จ้า ก็สิเอาอันนี้ หือว่าคันเฮาเอาก้านกล้วยคั่วนะคะเพื่อนๆ อันจักว่าเราบ่มีก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มีประโยชน์อยู่เด้ล่ะเนี่ย มันไม่มีเสียงดังรบกวนเรา แต่กำลังคั่วข้าวคั่วอยู่นะคะ เดี๋ยวคั่วข้าวคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปหานะคะ เวลาสิคั่วข้าวคั่วเขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ อันเวลาอีแม่เพิ่นอันสิคั่วจังซี่เพิ่นก็เอิ้นว่าอีนาง เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮา เวลาสิขั่วข้าวคั่วเขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอันเวลาอีแม่เพิ่นอันสิขั่วจังซี่เพิ่นก็เอิ้นว่าอีนางเอาตะหลิวขั่ว มันเสียงดัง มันเข็ดแข้วบ่พี่น้อง จะว่าคือข่อยบ่ <laughs> เฮาขั่วกับ ก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะก้านตองเฮานี่ละ เพิ่นสิบ่เอาตะหลิวเพิ่นสิบ่เอาหยังเด้เพิ่นเอาก้านกล้วย เพิ่นสิเอาก้านกล้วย ขั่วเนาะค่ะเนาะ มีตะหลิวหรือว่าจะเราบ่มีทัพพีก็บ่ฮู้แต่ว่า คนเฒ่าโบราณก็คั่วอยู่จ้า <laughs> หลานสาวโทรมาจ้าหลานสาวในเรียวนี่แหละ โทรหา ก็สิมีปัญหาอิหยังจักอย่างนี่แหละก็เลยโทรหา เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮาตะหลิวขั่ว มันเสียงดัง มันเข็ดแข้วบ่พี่น้อง จะว่าคือข่อยบ่ <laughs> ไอ้ ก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะแต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆมีประโยชน์อยู่เด้ล่ะเนี่ยมันไม่มีเสียงดังรบกวนเราแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า ถ้าเป็นตะหลิวถ้าเป็นอันนี้มันก็ นี่เห็นบ่ ดังบ่พี่น้องว่ามันดังบ่ <laughs> มันก็จะไม่ได้ยินเสียงเนาะค่ะเนาะ อันเจ้าของคิดว่าคนเฒ่าโบราณแต่ก่อนเราบ่มีทัพพีหือเปล่าเราบ่มีตะหลิวหือเปล่า เราก็เลยใส่ตะหลิวขั่ว มันเสียงดัง มันเข็ดแข้วบ่พี่น้อง จะว่าคือข่อยบ่ <laughs> เอาตะหลิวขั่ว มันเสียงดัง มันเข็ดแข้วบ่พี่น้อง จะว่าคือข่อยบ่ <laughs> เพื่อนๆจ๋ายายละเอียดสิมาพา ขั่วข้าวขั่วด้วยค่ะเด้อ ได้กุ้งนะคะจะใส่จ่อมกุ้งด้วยค่ะเด้อ เพิ่นสิบ่เอาตะหลิวเพิ่นสิบ่เอาหยังเด้เพิ่นเอาก้านกล้วย เพิ่นสิเอาก้านกล้วย ขั่วเนาะค่ะเนาะ อ้าวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าอันยายละเอียดสิขั่วข้าวขั่วให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้ใส่จ่อมกุ้งนะคะเพื่อนๆจะว่าคือข่อยบ่คือข่อยบ่ จะว่าคือข่อยบ่คือข่อยบ่ เคยเฮ็ดตามอันคนเฒ่าคนโบราณแต่ก่อนเราเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า แต่สิเอาอันนี้ หือว่าคันเฮาเอา เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮา เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮาด้วย <laughs> ถ้าเป็นตะหลิวถ้าเป็นเพื่อนๆจ๋าเย็นเอียดสิมาพา ขัวข้าวขัวด้วยค่ะเด้อ ได้กุ้งนะคะจะใส่จอมกุ้งด้วยค่ะเด้อ ไป การกล้วยเนาะค่ะเนาะแต่ก็มีประโยชน์เด้ล่ะค่ะเพื่อนๆมีประโยชน์อยู่เด้ล่ะนี่มันไม่มีเสียงดังรบกวนเรา เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเหลืองแล้วนะคะ คันว่าเฮา จะว่าคือข่อยบ่คือข่อยบ่